ค่ะสวัสดีค่ะแม่ Bee Chihuahua นะคะวันนี้นะคะเราอยู่กันในห้องนอนค่ะซึ่งเป็น ห้องนอนที่เพื่อนๆอาจจะเคยเห็นที่แม่บี ทำคลิปออก YouTube ไปนะคะก็คือแม่บีเนี่ยนอนกับน้องหมาทั้ง3ตัวเนี่ยนะคะภายในห้องนอนค่ะและแน่นอนค่ะหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ นอนกับหมาไม่มีกลิ่นฉี่เหรอไม่เหม็นกลิ่นฉี่เหรอหรือว่าห้องเนี่ยมีกลิ่นอับไหม และจะแก้ไขปัญหานั้นได้อย่างไรนะคะวันนี้แม่บีก็เลยจะมารีวิวค่ะรีวิวตัวช่วยอันหนึ่งนะคะที่แม่บีลอง ซื้อมาใช้แล้วนะคะคือมัน เป็นผลิตภัณฑ์นะคะที่ช่วยสลายกลิ่นนั่นเองนะคะก็คือนี่เลยนะคะผลิตภัณฑ์นี้ชื่อนี่ค่ะ ผลิตภัณฑ์อันนี้นะคะชื่อว่า Mr.Smell ค่ะเป็น ผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากสารสกัดที่ได้จากธรรมชาติ 100% นะคะสามารถขจัดกลิ่นอับสลายกลิ่นฉี่กลิ่นอึนะคะและกลิ่นขยะรวมถึงกลิ่นอาหารแล้วก็กลิ่นน้ำมันต่างๆได้อย่างรวดเร็วภายใน3วินาทีเท่านั้นเองล่ะค่ะ วิธีการใช้ก็ง่ายมากๆเลยนะคะแค่ฉีดลง บน แผ่นที่น้องฉี่นะคะและภายในห้องนี้นะคะแม่บีก็จะฉีดพ่นนะคะฉีดพ่นทั่วห้องเลยซึ่งห้องนี้นะแน่นอนเลยนะคะว่าจะต้องเปิดแอร์แน่นอนเลยล่ะค่ะกลิ่นเนี่ยก็สลายหายไปภายใน3วิ แอร์ก็จะมีกลิ่นหอมสดชื่นค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ Mr.Smell นะคะก็ง่ายมากๆเลยค่ะแค่เพียงเขย่าขวดนะคะแล้วก็ฉีดพ่นลงไปค่ะ 3-4 ครั้งอันนี้ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ปริมาณของกลิ่นนะคะ และส่วนภายในห้องนะคะแม่บีก็จะฉีดพ่นไปเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ค่ะเพียงแค่นี้นะคะ3วินาทีนะคะกลิ่นต่างๆก็จะสลายหายไปเลยล่ะค่ะก็เป็นตัวช่วยที่ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับแม่บีนะคะก็คือนี่เลยค่ะ Mr.Smell ค่ะ อันนี้แม่บีต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า Mr.Smell เนี่ยเขาเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อคนและสัตว์นะคะจึงมั่นใจได้ว่าสามารถฉีดพ่นได้ขณะที่ คนและน้องๆนะคะแม่บีและน้องๆเนี่ยอยู่ภายในห้องค่ะ สามารถฉีดได้ตามต้องการนะคะและที่สำคัญนะคะแม่บีก็ไปค้นคว้ามาซึ่งเขาก็จะมีเว็บไซต์และมีลิงก์ต่างๆนะคะก็คือ ผลิตภัณฑ์เนี่ยเขา ผ่านการทดสอบนะคะ ผ่านการทดสอบด้านความปลอดภัยจากสถาบันวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทยนะคะและอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาเนี่ย ผ่านมาตรฐานสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยากระทรวงสาธารณสุขด้วยล่ะค่ะจึงมั่นใจได้ว่าผลิตภัณฑ์นี้จะปลอดภัยกับน้องๆนะคะและตัวของผู้ใช้เองค่ะก็สำหรับวันนี้นะคะเป็นการรีวิวผลิตภัณฑ์ที่เราประทับใจนะคะก็เลยมารีวิวบอกต่อเพื่อนๆนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะสนใจผลิตภัณฑ์ Mr.Smell นะคะสามารถสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้เลยค่ะ วันนี้แม่ Bee Chihuahua แล้วก็น้องๆนะคะก็ต้องขอตัวเพื่อนๆลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย